อ้าว มองไม่หายไปไหน เล็กหมดไหม สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับโบเพชร channel วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ โบเพชร channel
เรามาหาน้องโดยที่ไม่ได้บอกน้องนะคะ คือตอนนี้น้องก็เรียนอยู่ แต่ว่าน้องยังไม่เลิกเดี๋ยวอีกสักพักน้องก็เลิกแล้ว แต่เราจะมาตั้งกล้องดูน้องนะคะ ว่าถ้าแบบว่าน้องเปิดประตูมาเจอเราอะไรแบบนี้ น้องจะมีปฏิกิริยายังไงจะดีใจไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็บอกก่อนเลยนะว่ามานี่ก็ยังไม่ได้บอกน้องนะ ทุกคนว่าจะมาหาน้องค่ะ แต่เราก็จะมารอดูกันว่าน้องจะเป็นยังไงถ้าเจอ แต่ตอนนี้น้องยังไม่ได้เลิกเรียนนะทุกคน ก็รอน้องเลิกเรียนอยู่
น้องมาแล้วทุกคน ว้าไหนวะ มาแล้วน้องมาแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เอ้าเนี่ยมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้วทุกคน
อ้าว มองไม่หาย เล็กหมดไหม มองไม่หาย เล็กหมดไหม ว้ายโดนหลอก
แม่อยู่ห้อง
อะไรคิดถึงไหม คิดถึงไหม โดนหลอก เดี๋ยวบังกล้องเลย ดีใจขนาดนี้เลยเหรอ
ดู ดู
อ้าวไหนกล้องอยู่ไหนไงอะ ไหนกล้องอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไม่เห็นเลย
บอกมือบ๊ายบายหน่อยดิ
อ๋อ
บอกมือสวัสดีครับหน่อยดิ
จอดดิกับ
ไหนว่ากอดหน่อยดิ คิดถึงมากๆเลยไม่ได้มาหาตั้งหลายอาทิตย์ ทำไมเจอพี่โบดีใจปะ
อีเจ้ อ้าวอ้าวแล้วมามีอยู่ไหน
พี่โบรอเลิกเรียนตั้งนาน
อยู่บ้านอยู่ดี คนปวดฉี่
ทำไมถึงหันมาทางนี้อ่ะ
เออ
ไม่
นี่นะคะน้องก็ได้เลิกเรียนมาแล้วแล้วก็ คงจะคิดถึงกันมากเข้ามาก็ก่อนเลย แล้วก็ตั้งกล้องอีกตัว
ตัวไหนอะ
ตัวนี้ ตรงนี้
โอ้โห เนียนสุดๆตัวไหนอะนั่นไง
เจ๊ นี่
อะไร
อ้าวหล่อเว้ย พี่โบ
รอแล้ว เฮ้ยใจเย็นนะ
พี่โบทอดไข่
อุ้ย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
น้ำมันกระเด็น
เจ็บแต่เก็บอาการนั่นแหละ
พี่โบ ก็เมื่อกี้หนูก็จะ
โอ้ย
รอนะคะทุกคนรอมันสุกนะคะ รอ
แจ๋ว